ไปแล้วก็มันจะมีทางออกที่ไปเที่ยวกันอ่ะ
โอ้ไกลอยู่เหมือนกันนะ
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่เดินได้
ถ้างั้นถ้างั้นก็เดินผ่านตรงนี้ไปเลย
เออเดินทางนี้ก็ได้
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับ
ไกลออกผมอยาก
เจอแล้วครับมิสเตอร์ hotsia ครับ
แล้วจะลองขึ้นไปบนไป
ข้างบนมันจะสวยกว่านะไอ้ตรง
เดี๋ยวตอนนี้เราไปหาที่พักกันนะฮะ
พี่พี่ แต่ว่าเวลาเดินตลาดจะเหนื่อยกันไหมล่ะ
ไกลอะเด็กก็เหนื่อยหาของกินยาก
สวัสดีครับโอ้โห
เป็นไงบ้าง
อ้วนขึ้นเยอะเลยเว้ยไอ้ไอ้
สบายดีอ่ะ
เสียใหญ่เว้ย
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องโอ๋
ดีพี่พอดีเมื่อกี้นั้นอยู่
เดี๋ยวก็ไป แล้วแต่คุณนะให้เลือกเอาเลือกเลย
เขามาบอกผมทีนะเมื่อกี้เรื่องไปที่วิลเลจเขา
ตัดสินใจเลย
แต่ในใจคืออยู่นู่นเลยเห็นไหมเห็นเห็นเห็นไหมเห็นไหมเราเต็งอ่ะ
อะเดี๋ยวค่อยคุย
จะสวยไหม
แสดง แสดงว่าคุณไม่เคยพักตรงนั้นน่ะตรงตรงที่ผมเคยพักอ่ะคือเลยตลาด
ไปพาที่ไปดูที่ตรงคุณ hotsia บอกก่อนดีกว่า
เลี้ยวซ้ายไป เอาไงแล้วแต่ถ้าไปอย่างนี้ผมไม่เคยไปแต่ผมเคยไปว่าวิวสวยดี
นั่งอะไรนะ
เอางี้ดีกว่าผมว่าสวยแล้ว
แล้วมันใส่แล้วหลุด
อ่า
คุณจะชอบ
หลุดไปเรื่อยเพราะว่าเราไม่เข้าใจระบบเป็นรูปแบบไง
อ่าสวยอ่าตามไปไปดู
เวลาเราไปเล่นเฟซเราไปเล่นเฟซปั๊บหลุดปั๊บ ไฟล์ภาพมันอยู่
Thank you thank you สามเดียว
Thank you งั้นไปทางตลาดก่อนนะแล้วก็เลี้ยวซ้ายไป
เย่เย่เย่
เพราะว่าไฟล์ภาพมันอยู่ มันมันอยู่อยู่ไอ้ไอ้วิดีโอวิดีโอไงเราจะเอาไฟล์ภาพเนี่ยส่งเข้าเฟซบุ๊กภาพมันหลุดมันหลุดมันหลุด
ผมไม่เข้าใจว่าเฮียทำไมลง YouTube แล้วไม่เปลี่ยนชื่อ ลงเป็นไฟล์อะไรไม่รู้ M A H
โอ้มีของขายเพียบเลยครับเป็นของอ่า souvenir ของฝากนะ
เอาไม่เปลี่ยนชื่อเหรอ เอ้า
เออทำไมเฮียไม่เปลี่ยนชื่ออะ
ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเป็นชื่อไม่ไม่ ไฟล์ภาพอะมันเป็นไฟล์แบบ ไฟล์ไฟล์ name ของโซนี่อ่ะ M A H อะไรไม่รู้
อ๋อมึงเปลี่ยนชื่อที่ไฟล์ก่อนว่ะ
โอ้ไฟแช็กยักษ์
เปลี่ยนเป็น YouTube พี่
เออ ไฟล์ภาพใช่ไหม พวกไฟหนังอ่ะวิดีโออ่ะ
ไฟหนังก็เปลี่ยนคือเฮียเฮียลงคอมปุ๊บเฮียเปลี่ยนชื่อมันก่อน เปลี่ยนชื่อก่อนเปลี่ยนภาพไปเปลี่ยนอีกทีนึงใน YouTube
อ๋อไม่ผมเปลี่ยนอยู่แต่บางบางคนผมไม่เปลี่ยนอ่า อ่ากดกดแชร์ไปเลยไอ้กดแชร์ไปเลยนั่นแหละมันหลงไงแต่ไม่แก้ทีหลัง
อ๋อด้านนี้เป็นเมืองใหญ่นะฮะด้านนี้นะครับนะครับ ก็SunitJoก็มาครั้งแรกนะฮะ นี่ครับข้างหน้าก็เป็น คุณชันชัยนะฮะแล้วก็ คุณ hotsia นะครับเดินไปนะครับพอดี คุณ hotsia เขาแนะนำโรงแรมที่เขาเคยพักนะครับเป็นวิวที่สวยนะก็เดี๋ยวจะตามไปดูนะว่า มันจะสวยแค่ไหนนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับเมืองท่องเที่ยวทั่วไปนะฮะสำหรับ Sa Pa นะครับ ก็จะมีของฝากของขายแบบนี้นะฮะรู้สึกว่าจะเจริญพอสมควรนะครับ นี่ฮะ เนื่องจากมีนักท่องเที่ยว เข้ามาเยอะนะครับก็เลยมีอะไรที่ว่าหลากหลายนะครับน่าจะมีพวก ร้านอาหารพวกผับพวกบาร์อะไรพวกนี้น่าจะมีครับเอ๊ะแต่ผับบาร์ยังไม่เห็นนะแต่เห็นมีนวดมีอะไรแบบนี้นะครับ ร้านกาแฟนี่มีแน่นอนครับ <coughs> นี่ครับโอ้มีรถเบนซ์นะครับข้างบนนี้ ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารคล้ายๆร้านอาหารฝรั่งนะครับ จะมีเมนู ภาษาอังกฤษบอกนะฮะตรงนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศของ Sa Pa นะครับ ด้านหลังเป็นป๊อบเซีย กับ hugsia นะฮะ น้องอูของเรานะครับ เดี๋ยว ดูนะครับกำลังเดินตามหลังมานะฮะ
ก็ แต่ถ้าใคร
ไงพี่สบายดี
มันชาวเขาเยอะจัง
อะไรนะพี่
ชาวเขาจริงหรือว่าเขาแต่งมาให้ให้ให้นักท่องเที่ยวชม
มงมง ชาวมง
ของจริงนะ อ๋อ
แต่เราซาเนี่ยน่าไป สวย
โอ้โหนะสุดยอด
คืออะไรสวยสวยแต่ว่ามัน make แล้วมันคนชาวเขามันจะไปทำสมัย
เมืองจีนนะ เมืองจีน
modern แล้ว แต่มันมันก็มันนอกที่ modern อ่ะเข้าใจไหม ที่นี่ยังดิบๆอยู่แต่อ่าทำทำ modern เลย
อะไรมายัง
อ่า จะไปกินนะแต่เช้าเนี่ยกินในไอ้ก๋วยจั๊บก่อนนะ
โรงแรมนี้ก็สวยนะพี่ ชันชัย โรงแรมนี้ก็สวยนะ โรงแรมโรงแรมที่พี่แนะนำมาไหนอ่ะ
จริงๆผมอยากอยากไปพักข้างบนแต่พี่ตอนนั้นจะบอกว่าอยู่อยู่เดินตลาดดีกว่า
เอาเอาเอาตามนี้แหละเอาตามแกตามแก
พี่ว่ามันแตกต่างกับสามปีที่แล้วเหมือนผมไหม
แต่งงานดิคุณจะไปลองลอง
เอาโรงแรมที่พี่ว่านั่นแหละไปไปเขาเคยพักแล้วไงอาจจะสวย
ได้
เป็นเมืองเป็นเป็นเมืองศูนย์ center ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ
ใหม่ เว้ย ได้ใหม่เว้ย
อย่าลืมกดติดตามนะครับ